ในท่อระบายน้ำแห่งหนึ่ง มีเรือกระดาษลำหนึ่ง กำลังแล่นไปอย่างไม่รู้จุดหมาย ในเรือมีทหารคนหนึ่ง ที่บนบ่าแบกปืนและมีขาเพียงข้างเดียว เขาเป็นใครและกำลังจะไปที่ใด พี่นานาจะพาทุกคนไปร่วมค้นหาคำตอบนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นิทานเรื่องตุ๊กตาทหารดีบุกกับสาวน้อยนักเต้นระบำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในยุคที่โลกยังมีแต่เรื่องลึกลับและมหัศจรรย์ ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กชายชื่อจิมมี่ อาศัยอยู่กับพ่อแม่ของเขาอย่างมีความสุข ด้วยความที่มีลูกชายคนเดียว พ่อของจิมมี่รักและตามใจจิมมี่มาก ทุกครั้งที่ต้องเข้าเมือง และเมื่อกลับมาถึงบ้าน จะต้องมีของเล่นติดไม้ติดมือ มาฝากจิมมี่ทุกครั้ง ทำให้จิมมี่ไม่ออกไปเล่นกับเด็กในหมู่บ้านที่รุ่นราวคราวเดียวกันเลย และวันนี้เป็นวันเกิดของหนูน้อยจิมมี่ พ่อของเขาก็เข้าเมืองเช่นทุกครั้ง วันทั้งวันจิมมี่เฝ้ารอเวลาที่พ่อจะกลับมาอย่างใจจดใจจ่อเป็นพิเศษกว่าทุกวัน เมื่อพ่อของเขากลับมาถึงบ้าน พร้อมกล่องของขวัญกล่องใหญ่ จิมมี่ได้แต่กระโดดโลดเต้นดีใจที่พ่อไม่ลืมว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเขา จิมมี่ถือกล่องของขวัญเข้าไปในห้อง แล้วรีบแกะกล่องของขวัญทันที ในกล่องมีตุ๊กตาทหารดีบุก 25 ตัว เป็นพี่น้องกัน เพราะทำมาจากช้อนดีบุกคันเดียวกัน ทหารทั้งหมดแบกอาวุธและใบหน้ามองตรง สวมเครื่องแบบอย่างสวยงาม จิมมี่ตะโกนเหมือนทหาร พร้อมตบมือด้วยความดีใจ แล้วเขาก็ได้สังเกตว่ามีทหารอีกตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร ผิดไปจากตัวอื่น คือมีขาข้างเดียว ตัวเล็ก และผอม แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเขายังมีทหารอีกตั้ง 24 ตัว หมดเวลาชื่นชมกับของเล่นใหม่ แม่ของจิมมี่มาเตือนให้หนูน้อยเข้านอนได้แล้ว จิมมี่จึงนำกล่องของขวัญไปวางรวมกันกับของเล่นชิ้นอื่น โดยแยกทหารดีบุกให้ยืนข้างๆสาวนักเต้นระบำ เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน ของเล่นต่างๆ ก็กลับมามีชีวิต เหล่าของเล่นได้จัดงานต้อนรับเพื่อนใหม่ ตุ๊กตาล้มลุกกลิ้งไปมา ลิงตีฉิงก็ไปรวมกลุ่มกับตุ๊กตานักดนตรี เสียงดังอึกทึก จนของเล่นทุกตัวออกมาเต้นระบำกันอย่างสนุกสนาน ทหารดีบุกทุกตัวก็กระโดดออกมาจากกล่องเพื่อจะมาร่วมงานสังสรรค์นี้ด้วย ทหารดีบุกขาเดียวกำลังยืดเส้นยืดสายก็หันไปเจอกับสาวนักเต้นระบำที่ยืนอยู่ข้างๆด้วยความที่สาวนักเต้นยืนขาเดียวทหารดีบุกก็เข้าใจว่าสาวนักเต้นมีขาเดียวเหมือนกับเขา ทหารดีบุกจึงได้ตกหลุมรักสาวนักเต้นเขาไม่ยอมละสายตาไปจากเธอเลยแม้สักนาทีเดียวเพราะคิดว่าเธอช่างเป็นสาวน้อยที่สวยงามเหลือเกินเมื่อสาวนักเต้นระบำรู้สึกตัวว่ามีทหารดีบุกรูปหล่อกำลังจ้องมองเธออยู่ เธอจึงส่งยิ้มให้เขา ด้วยความดีใจที่เห็นว่าสาวนักเต้นดูท่าทางมีไมตรีกับเขาเหมือนกัน เขาจึงออกปากชวนเธอเต้นรำแล้วทั้งคู่ก็ออกไปเต้นรำกันอย่างมีความสุข ทันใดนั้นก็มีเสียงดังโครมครามขึ้นอย่างกระทันหัน ฝากล่องตัวตลกได้ถูกเปิดออกและมีปีศาจตัวตลกจอมวายร้ายโผล่ออกมา ปีศาจตัวตลกบอกกับทหารดีบุกว่าสาวนักเต้นจะต้องเป็นของมัน ทหารดีบุกทำเป็นไม่สนใจ ปีศาจตัวตลกจึงตรงเข้ามาจับแขนแล้วดึงตัวสาวนักเต้นให้ออกมาจากทหารดีบุก สาวนักเต้นปฏิเสธเจ้าปีศาจทำให้ปีศาจตัวตลกยิ่งโมโหขึ้นไปอีก มันจะทำร้ายสาวนักเต้น ทหารดีบุกเห็นดังนั้นก็ชักดาบของเขาออกมาแล้ววิ่งขาเดียวเข้าใส่ปีศาจตัวตลกอย่างองอาจแบบชายชาติทหาร ปีศาจตัวตลกเห็นดังนั้นจึงผละจากสาวนักเต้นแล้วเสกอาวุธมาต่อสู้กับทหารดีบุกทันที ปีศาจตัวตลกมีฤทธิ์มากกว่าและร่างกายใหญ่โตกว่าทหารดีบุกจึงได้แต่ถอยและถอยออกไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็ไปยืนจนมุมอยู่ที่ขอบหน้าต่างเขาเสียหลักจึงทำให้เขาพลัดตกจากหน้าต่างไป เป็นเวลาพอดีกับที่เวลาช่วงเช้ามาถึง เสียงไก่ก่งคอขันดังไปทั่วบริเวณ ปีศาจตัวตลกรีบกลับเข้าไปในกล่องของมันอย่างเดิม ตุ๊กตาและของเล่นอื่นๆก็รีบเข้าสู่สภาพเดิมและยืนอย่างนิ่งสงบจนกว่าจะถึงเวลาสนุกสนานของครั้งหน้า ส่วนทหารดีบุกเขาตกลงมาอยู่ในสภาพหัวปักพื้นขาชี้ฟ้าเขามองขึ้นไปที่หน้าต่างที่พลัดตกลงมาอย่างเสียใจเป็นที่สุดและคิดว่าคงหมดโอกาสที่จะได้พบกับสาวนักเต้นผู้เลอโฉมอีกต่อไป ฝนที่ตั้งเค้ามานานสาดละอองโปรยตกลงมาตกจนไม่ลืมหูลืมตาและหนาขึ้นทุกทีน้ำตาของทหารดีบุกหลั่งไหลออกมาปะปนไปกับสายฝนที่ตกลงมาไม่ยอมหยุดอย่างน่าสงสาร เมื่อฝนหยุดก็มีเด็กมอมแมมข้างถนนสองคนที่กำลังวิ่งเล่นกันอยู่ คนหนึ่งได้เหลือบมาเห็นตุ๊กตาทหารดีบุกที่หัวปักพื้นอยู่ เด็กทั้งสองจึงเก็บทหารดีบุกมาใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ที่พับเป็นเรือแล้วเอาไปลอยที่ท่อระบายน้ำ เด็กสองคนวิ่งตามเรือไปเรื่อยๆอย่างสนุกสนาน แต่เกิดคลื่นยักษ์ขึ้นในท่อระบายน้ำ กระแสน้ำปั่นป่วนกระทันหัน พัดเรือกระดาษให้ไหลไปตามกระแสน้ำเชี่ยว เพราะฝนได้กลับมาตกกระหน่ำซ้ำอีก เรือกระดาษโคลงเคลง ทหารดีบุกกลัวจนตัวสั่น แต่เขาก็ยังทำตัวตรง ไม่ยอมกระพริบตา มองตรง และแบกปืนไว้มั่น สักพัก เรือก็หมุนเข้าไปในท่อระบายน้ำที่มืดสนิท ทหารดีบุกคิดในใจว่า ถ้าตอนนี้สาวนักเต้นอยู่ด้วย ต่อให้มืดกว่านี้อีก2 เท่า เขาก็ไม่กลัว เรือได้แล่นไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่ยอมหยุด ยังไม่รู้ว่าจะไปจบลงที่ไหน เรือได้แล่นมาจนถึงที่ที่พอจะมีแสงสว่าง ให้มองเห็นอยู่บ้าง ขณะเดียวกันก็ได้มีหนูตัวใหญ่5 ตัว ซึ่งอาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำ พวกมันยืนรอเรือของทหารดีบุก เมื่อเรือผ่านมาถึง ด้วยความแรงของน้ำ เรือแล่นผ่านหน้าพวกหนูอย่างรวดเร็ว พวกหนูวิ่งไล่ตามเรือของทหารดีบุกไป พลางส่งเสียงร้อง เสียงคบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ราวกับจะบดให้แหลก ทหารดีบุกยังคงยืนนิ่ง และกำปืนแน่นขึ้นยิ่งกว่าเดิม แต่เรือก็ยังแล่นต่อไปไม่ยอมหยุด เจ้าหนูที่วิ่งตามมาจนเหนื่อย มันแปลกใจที่ทหารดีบุกไม่ยอมพูดอะไรกับมัน และด้วยความโมโห มันจึงกระโดดพุ่งเข้าใส่เรือกระดาษของทหารดีบุก ทหารดีบุกเห็นดังนั้น ด้วยปฏิภาณไหวพริบของเขา เขาได้ยกปืนปลายดาบที่เป็นอาวุธของเขา เสียบขึ้นไปในอากาศ ปลายดาบเสียบเข้ากับท้องของเจ้าหนูตัวนั้นทันที เจ้าหนูดิ้นทุรนทุรายจนหลุดออกจากปลายดาบ แล้วกระเด็นไปอยู่ที่ขอบท่อน้ำอย่างไม่เป็นท่า แต่คลื่นก็ยังไม่หยุดซัดกระหน่ำ ทหารดีบุกเห็นแสงแดดรำไรอยู่ที่ปลายสุดของท่อระบายน้ำ มีเสียงคลื่นดังกึกก้อง ดังขนาดที่ว่าทำให้ชายชาติทหารอย่างเขาหวาดผวา นึกหวั่นวิตกไปว่าท่อระบายน้ำแห่งนี้จะไปสิ้นสุดตรงที่ใดกันแน่ แต่ดูเหมือนว่ามันกำลังจะล่องลงสู่คลองใหญ่ มันเป็นเรื่องเสี่ยงอันตรายสำหรับเขา และในที่สุดเรือก็พุ่งตกลงมาจากที่สูงสู่ด้านล่าง ทหารดีบุกที่น่าสงสารได้แต่ประคองร่างเท่าที่จะทำได้ เรือหมุนสี่ตลบ น้ำทะลักเข้ามา เรือจมลง จมดิ่งลงไปเรื่อยๆ และเรือกระดาษนั้นอมน้ำจนเปียกชุ่ม ในที่สุดน้ำก็ท่วมมิดหัวทหารดีบุก นาทีนั้นเขานึกถึงสาวนักเต้น ซึ่งคิดว่าคงไม่ได้เห็นหน้าเธออีกแล้ว ทหารดีบุกจมดิ่งลงไปในน้ำ เขาลืมตาขึ้นมาอีกที ก็รู้สึกว่ามันช่างมืดเหลือเกิน มืดยิ่งกว่าตอนที่อยู่ในท่อระบายน้ำ และยังแคบอีกด้วย ทหารดีบุกเข้ามาอยู่ในท้องของปลาอย่างช่วยไม่ได้ แต่ทหารดีบุกก็ไม่หวั่น เขาล้มตัวลงนอนเหยียดยาว และบ่ายังคงแบกปืนไว้มั่น ปลาพุ่งตัวไปมา และยังคงว่ายไปมาเรื่อยๆ สอดส่องสายตาของมันเพื่อหาเหยื่อชิ้นใหม่ ในที่สุดมันก็เห็นไส้เดือนที่เคลื่อนไหวไปมาเป็นของโปรดของมัน เจ้าปลาไม่สนใจอะไรอีกแล้ว มันว่ายเข้าไปใกล้ๆ แล้วฮุบเอาไส้เดือนตัวนั้นเข้าปากทันที ปลาจอมตะกละ มันติดเบ็ดซะแล้ว มันดิ้นพลาดพลาด เมื่อสองพ่อลูกได้ดึงเบ็ดแหลมคมออกจากปากของมัน สองพ่อลูกด้วยความดีใจ รีบแบกปลาที่ตกได้กลับบ้านทันที เมื่อถึงบ้านผู้เป็นแม่รีบนำปลาวางลงบนเขียง แล้วใช้มีดเล่มใหญ่ผ่าท้องของมันเพื่อจะนำมาทำอาหาร เธอส่งเสียงตะโกนบอกลูกชายดังลั่นว่า เจอตุ๊กตาทหารดีบุกที่หายไป เด็กน้อยจิมมี่วิ่งเข้ามาหาแม่ในครัว เมื่อเขาเห็นทหารดีบุก เขาดีใจมากที่ได้เจอของเล่นอีกครั้ง จิมมี่เอาทหารดีบุกไปล้างทำความสะอาด แล้วนำทหารดีบุกกลับไปยืนข้างๆสาวนักเต้นเหมือนเดิม สิ่งประหลาดต่างๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกนี้ เขาได้กลับมายืนในห้องที่เขาเคยยืน เห็นเจ้าของของเล่นคนเดิม และของเล่นต่างๆ ที่วางอยู่ที่เดิม ที่สำคัญสาวนักเต้นยังคงอยู่ ทหารดีบุกรู้สึกดีใจจนน้ำตาไหล เขามองเธอ ทั้งคู่ต่างก็วิ่งเข้าหากันด้วยความดีใจ แต่ทั้งสองก็ยังคงต้องประสบพบกับเคราะห์ร้ายอีกจนได้ เพราะปีศาจตัวตลกค่อยๆแง้มฝากล่อง แล้วจ้องมองด้วยความอิจฉาอย่างที่สุด แล้วมันก็ใช้เวทมนต์ คราวนี้มันดลใจให้เด็กน้อยจิมมี่ที่กำลังเดินเข้ามาในห้องพอดี จิมมี่เดินอย่างใจลอยไปหยิบตุ๊กตาทหารดีบุกกับสาวน้อยนักเต้นระบำ แล้วโยนเข้าเตาเผา ทหารดีบุกรู้สึกร้อน เขามองดูสาวนักเต้นที่กำลังถูกเผาและค่อยๆละลายเหมือนกับตัวเขา แต่เขาก็ยังยืนตรงไม่หวั่นไหว พร้อมบ่าที่แบกปืนไว้มั่น ไฟลุกพรึบเดียว แล้วก็หายไป ทหารดีบุกหลอมละลายเป็นก้อนกลม แล้วทุกอย่างก็ดับมืดลง เช้าวันต่อมา แม่ของจิมมี่ได้มาโกยขี้เถ้าออกจากเตาเผา เธอก็พบดีบุกรูปหัวใจดวงเล็กๆ และเสื้อผ้าของตุ๊กตาสาวน้อยนักเต้นระบำ แม่ของจิมมี่ก็ได้พบกับสิ่งประหลาด เมื่อเธอหยิบดีบุกรูปหัวใจขึ้นมาดู ที่ดีบุกรูปหัวใจมีรูปของตุ๊กตาทหารดีบุกกับตุ๊กตาสาวน้อยนักเต้น ทั้งสองยืนจับมืออยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุข